มันอยู่เต็มครบอย่างนี้เลยอะไร
คือทางแล้วเนี่ยแต่ว่า
มันมันที่เราซาที่ก่อนซาที่ก่อน
พอไม่ออกไม่พอเห็นภาพ
ปล่อยไปได้
ซา เออเรา ช่วยได้กันมั้ง
อืม
ได้กันมั้ง
เออเออเออ
เนาะซึ่งตอนนี้ตอนนี้เวลานั้นปุ๊บเป็นจะมีคนช่วยที่ตรงนี้เนาะมีการมือนี้จับได้ไหม
ได้
<laughs> ถ้ากลัวไหมนั่นนะ
ไม่ซึ่งเรามือนี้โซ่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 
ได้โก
อ่าจะยึดมือนี้ที่ได้ไหม
ข้านี่ล่ะใช่ไหนนี่อยู่เลย
ไม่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 ทอดก็ได้
เออเออ เออเออลองลองขึ้น
ทอดก็ได้
ต่อต่อต่อ
แหละเออ
ทอดทอดทอดก่อนทอดก่อนได้
ต่อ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 
เปิดก่อนเอาเอาขาขึ้นก่อน
อ่าเห็นไหม
เออเอาค่ะ
อ๋อดึงดึง
เราขึ้นแหละเอ
ใจเลยดึงดึงเลยดึงเลย
ดึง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 เห็นไหมเห็นไหม
อ่าได้กำลังกำลัง
เห็นไหม ออกกำลังกายได้ละเห็นไหม
กำลังกำลังมือแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเพราะว่าผัวแค่เป็นมันต๊อกมันจับมันไม่ได้ถ้าพอที่ทาแค่มันต๊อกมันจะสามารถแค่เป็น
อ่า อ่า
ไปได้นะไปได้
ไป ไปขึ้นได้
เออ
อืม
เห็นไหม
เออเรา
เห็นไหม
เราเรากราฟเลย
เห็นไหม เอาลงไว้นอนที่เลย
นอนนอนเอ้นอนนอนลงขึ้นแหละ
นี่พาขึ้นที่พานอนเลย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 นอนที่เลยนอนที่เลย
นอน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 
ไม่ต้องยึดตรงนี้เลย
อืม
ยึดบ้าน
อ่าเห็นไหม เอาพาเวียนขึ้นมาเป็นชื่อ เนี่ยไม่ไม่ไม่ชื่อซ้ำแต่ว่าเราเรานี่ต้องเอามือใหญ่อะไรนี่เราต้องส่งกระเป๋าของร่างแกได้แกตัวต้องแกแกลงต้องแกดึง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 
อ่า
ดึงเลยดึงดึงดึง
ดึงดึงเห็นไหม เห็นไหมกำลังโพสกำลังมันจะขยายมั้ง
อ่า
เห็นไหมมันจะได้ถูกเรื่องเลย นี่เราไม่ใช่ว่าเราจะถ้าเรื่องเนื้อถูเลย
อืม
เรากำลังออกมั้งไง
กำลังออก
นั่นแหละ
ที่แต่ว่าบางทีเราช่วยแกหนังไม่ได้เราต้องคลายขับมันนี้ก็ได้ช่วยแกลง พอแกหนังมันนี้ปุ๊บเห็นไหมเวลากินข้าวใช่ไหมปุ๊บเวียง เวียงที่ลง
เวียงเวียงเวียง
เวียงที่ลง
เรียกมาตานี้เลย
เวียงเวียงเห็นไหม เห็นไหมเวียงเวียงเวียงลงเลยเวียงลงเลย
เอาเอามือเอา
ไม่คือเห็นไหมเวียงลงเลยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอ่าปุ๊บเห็นไหมหนังเขาจริงหนังเขาจริงดิเห็นไหมหนังใบใหม่ใบใหม่ เห็นไหมที่ทว่าเรากลัวว่ามันที่ลงกลัวข้อที่ทำใบ
อ่า ประกอบกันด้านหลังนะเนาะ
อ่า
ถ้าบางทีหนังที่ขาดได้ หนังใบไว้ด้วยใหม่ใบใหม่อ่าเห็นไหม มันใบไว้ด้วยมาไหม
บ้าเลยว่าที่มันได้เยอะเลยเนาะอืม
เห็นไหม มันที่ไหนมันเขาเรียกระดับเขาเรียกว่าการส่งตัวมันจะมีความมั่นคงขึ้นไง แล้วการส่งตัวมันจะมันคงขึ้นผมมันคงขึ้นปุ๊บมันจะหนังทำได้ได้ถูกได้ถูกเรื่องเลย
อ่า
เห็นไหมตัวเราขึ้นปุ๊บมันจะใช้กำลังใช่ไหม
อืม
มันจะสร้างขึ้นมาได้ไหม เห็นไหมเห็นไหมมันเห็นไหมเห็นไหม
คนที่ทำมาได้เลย
อ่าเห็นไหมเห็นไหมแต่ว่าที่ยกไปไม่ได้นวลบอกว่าเดี๋ยวมันไม่สวย
ยาว เกิดเยอะ เออนั่นแหละ
อ่า
เยอะ
เนาะ
อืม
นั่นแหละมีความเนาะเห็นไหมถึงหลังใบไหมเริ่มจะสามารถเลยข้างน้องได้เลยข้างน้องเป็นเลยเห็นไหมมันจะเห็นความสว่างนะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
เห็นเบือนะ
มันมันมันจะดีว่าเดิมไหมกับว่าเราหนังเยอะตรงที่รับ
อืม
เราพยายามหันแกออกไปหาแสงข้างนอก
อืม
เนาะเพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนที่กรรมจะได้เลยสิ่งแปลกๆเนาะเพื่อจะได้กระตุ้นการทำงานของสมองให้ลบมาอยู่วันเดิมแล้ว เนาะที่บางทีก็จะเราลงหนึ่งปุ๊บมันจะได้อยู่ตลอดเลย
อืม
มันปรับเปลี่ยนแบบเดิม
มัน
เดิมเดิม
ครับนั่นแต่ละ
ที่เราเปิดมาปุ๊บเราเสียใช่ป่ะ ร้อยเราขึ้นมันจะไปหนังตรงนู้นสารพัด
อืม
วันนั้นสักรอบซื้อโซดาบัตรรอบโต๊ะมาสมุนแกใช่ไหมนั่นนั่งไปหนังเลยรถนู่นไปหนังมัน พวกไปหนังเลยคุณเล่จากข้างทางเกียร์คนนี่เนาะ
หลุดแบบกินแล้ว
อ่าเรายังยังได้เลย
ไปไปยังไงแล้ว
นี่โอกาสเรายังคุณยังได้เลย
น้ำเบอร์แกงว่าเบอร์วันนี้อยู่ป่าแล้วนี่เอาเอาแต่น้อง
อ่าเห็นไหม
อืมอย่างนั้นดู
นะดูคือใจเห็นวัววนตามมั้งวันนั้นนะ
เออ มันแกงว่านั้นไปถึงเราไปเฮ็ดเรานะ
เห็นไหม โอเคแล้วโอเคแล้วเราไปที่นี่อะไรอ๋อนี่เราไปนี่เขามึงเราทำเลยมึงลงมาอยู่ทางนี้ช่วยแกเราอ๋อนอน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 มึงขึ้นเจ๊มึงขึ้นรับทางนี้
อันนี้
นอน